จะมีช่วงอายุที่เราแบบเราหลุด range อะ
หลุด range หมายความว่า
ตอนเด็กๆ เวลาเราไปไหนอะมันจะมีคนตามเว้ย
กรีดเราใดๆ
เอ อ ห้างแต่คนแม่งเคาะรถตู้อะ
เฮ้ยเลยเหรอ
เออ แบบฮอร์โมนคือแบบมีคนส่งนู่นนี่มาให้จำได้ว่าไปพระรามเก้าอย่างเงี้ยตอนนั้นเซ็นทรัลพระรามเก้าแบบที่ฮอร์โมนแบบคนมันแบบทะลุห้างอะแบบ
ห้างแตก
ใช่เข้าลิฟต์กันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยฉันเคยเห็นฉันเคยเห็นคลิป
ใช่ แล้วจนไปถึงจุดหนึ่งที่มันแบบอยู่ๆมันก็ไม่มีอ่ะมันก็งงๆอ่ะหมายถึงว่าตอนเราเข้ามาทำหนังแต่หรือวงการบันเทิงเนาะเขาไม่เคยสอนเราว่าเราต้อง handle ยังไงเขาไม่เคยบอกเราว่า
เออ
เวลาหนังที่มัน work แล้วมันมีคนตามคุณต้องทำตัวยังไง แล้วเวลาที่มันไม่เกิดขึ้นแล้วอ่ะคุณต้องทำตัวยังไง คือแบบมันเป็น culture shock อ่ะคือคือเข้าใจได้ว่าเออมันก็มันก็เป็นเหมือนช่วงเปลี่ยนถ่ายอ่ะแล้วมันสับแบบเร็วมากคือมันแบบมีแล้วมันกลายเป็นคำว่าไม่มีมันไม่ได้มีแบบค่อยๆนึกออกปะมันมันเร็วมากอะไรเงี้ยตอนนั้นก็งงตัวเองว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นวะแล้วมีแว็บหนึ่งที่คิดว่าหรือกูแก่จริงวะแบบนึกออกปะเพราะว่าสุดท้ายปุ๊บเนี่ยก็จะมีนักแสดงใหม่เริ่มขึ้นมา
เออ อืม เออ
ตอนนั้นก็นอยเว้ยนอยมากๆว่าแบบมันไม่ได้มันไม่ได้ถูกเตรียมตัว มันไม่รู้ว่ามันจะหาที่พึ่งที่ไหน มันไม่รู้จะหาคำตอบยังไงอ่ะมันก็หล่อหลอม identity ให้ตัวเองขึ้นมาว่าแบบโอเค ถ้าจะให้ handle กับ negative criticism เราเคยต้องเป็นแบบนี้ คือคืออย่างตอนซักซีก็เคยเป็นพอแบบเออพอมันมี
อืม
negative criticism เราเป็น competitive เราก็ abuse ตัวเองที่ว่าเราก็ aggressive ขึ้นคือแบบใครพิมพ์อะไรมาทนไม่ได้ต้องพิมพ์ตอบอะไรคือแบบมันไม่ได้เลยอ่ะคือแบบก็ปากไวมือไวทุกอย่างไวเพราะมันคิดอย่างนั้นจริงๆว่าแบบเราไม่รู้ว่าเราต้องเป็นยังไงอ่ะเราไม่รู้ว่าถูกผิดคืออะไรตอนนั้นเราต้องเราต้อง
เออ เออ
shape identity ตัวเองขึ้นมาไม่งั้นรู้สึกได้เลยว่าอยู่ไม่ได้เพราะถ้าเรารับมือว่าแบบคุณเล่นไม่เก่ง
เฮ้ย
จะทำไงอ่ะเราเป็นอาชีพที่เราพึ่งคนดูอ่ะเพราะถ้าคนดูเขาไม่ดูคือเราไม่มีอาชีพ
เออ อืม
แต่เราต้องสร้างบุคลิกขึ้นมายังไง ให้เราสามารถรับมือเขาได้ เพื่อให้เราแบบ
เออ
ยังมีแรงที่จะไปต่อได้ตอนนั้นก็ aggressive สุดๆ คือแบบไม่ได้เลยเรื่องอะไรที่เป็น topic ต้องพูด เพราะเราคิดว่าเป็น opinion leader มันดีเว้ย
เออเออนึกออก
เราจะเป็นผู้นำเว้ย เราเป็น opinion leader คือสิ่งที่ถูกต้อง
อืม อืม
พอมันผ่านถ่ายมาจุดหนึ่งมันกลายเป็นจุดที่เราเป็นแบบ แล้วกูต้องเป็นอะไรต่ออะเออ มันก็มันก็ set identity ตัวเองขึ้นมาใหม่อีกเหมือนกันว่าแบบโอเค เราจะต้อง shut down กับหลาย ๆ อย่าง เราต้องเป็นแบบนี้นะ เราต้อง set character ตัวเองเป็นแบบนี้ แต่มันไปถึงจุดหนึ่งมันเหนื่อยอะเพราะมัน drain ตัวเอง เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะเป็นอะหมายถึงว่าแบบมัน
อืมอืม
มันก็ beyond อะคือแบบช่วงนั้นก็เป็นแบบอ่ะวิธีแก้ปัญหาเราสร้างภาพว่าเราเป็นคนสนุกสุด ๆ ไปเลยเว้ยทำทุกอย่าง
เออเออเออ
แต่สุดท้ายแบบมันก็กลับมาที่ตัวเองว่า แล้วเราจะเป็นแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหนแล้วเราเป็นไปทำไมอะไรเงี้ย
เพื่อเออ อืม
มันก็เรียนรู้ตามอายุแหละ ตอนนี้ก็เลยเรียนรู้ว่าเออ ก็อยากเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะ ถ้ามันไม่เดือดร้อนคนอื่นเขาก็โอเค แล้วเราก็ทำในสิ่งที่เราอยากทำเนี่ยแหละ